大家好，今天我们来学习第三课你家在哪儿สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เหล่าชื่อก็จะมาสอน第三课ก็แปลว่าบทที่สามนะคะ你家在哪儿บ้านคุณอยู่ที่ไหนนั่นเอง สำหรับในบทนี้นะคะ ในชีตของนักเรียนเนี่ยก็จะมีคำศัพท์อยู่ทั้งหมดเจ็ดคำนะคะ แล้วก็เหล่าชื่อได้เพิ่มคำศัพท์เพิ่มให้นักเรียนอีกสองคำเนาะ มาดูกันเลยนะคะ คำที่หนึ่ง คำนี้คือ家家เวลาออกเสียงอ้าปากกว้างๆนะคะ家คำนี้แปลว่าบ้าน แล้วก็第二个ข้อที่สอง在จอจานนะคะ在คำนี้แปลว่าอยู่ก็ได้ หรือว่าอยู่ที่ก็ได้นะคะ然后第三哪儿哪儿คำนี้เวลาออกเสียงอย่าลืมม้วนลิ้นขึ้นด้วยนะคะ哪儿哪儿คำนี้แปลว่าไหนนะคะ ใช้ถามสถานที่นะคะ第四个คำที่สี่นะคะ จะเห็นว่ามีตัวอักษรภาษาจีนอยู่สองตัวนะคะ ตัวแรกออกเสียงว่าทา ตัวที่สองก็ออกเสียงว่าทาเหมือนกันนะคะ แค่การเขียนแตกต่างกันเนาะ ทาตัวแรกเนี่ยแปลว่าเขาที่เรากำลังพูดถึงหมายถึงผู้ชายนะคะ ทาตัวที่สองหมายถึงผู้หญิงนะคะ หมายถึงหล่อนนั่นเองเนาะ然后第五个北京北京北京นะคะ แปลว่าปักกิ่ง อันนี้ก็คือเมืองหลวงของประเทศจีนนะคะ然后第六个คำที่หก上海上海เซี่ยงไฮ้นะคะ เมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ ต่อไป第七个คำที่เจ็ดนะคะเซี่ยงกังเซี่ยงกัง อันนี้แปลว่าฮ่องกงนะคะ ต่อไปคำที่แปดที่เราซื้อเพิ่มให้ก็คือคำว่าม่านกู่ ม่านกู่ แปลว่ากรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยของเราเองนะคะ ต่อไป第九个คำที่เก้าเฮอเลอเฮอเลอออกเสียงคล้ายๆคำว่าโคราชนะคะ ก็คือแปลว่าจังหวัดของเราเองนครราชสีมา หรือที่เราเรียกกันว่าโคราชนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทุกคน同学们跟老师读ออกเสียงไปพร้อมๆกับ老师นะคะ คำที่หนึ่ง家家在在哪儿哪儿他他北京北京อันนี้เป็นรูปเมืองปักกิ่งนะคะ สถานที่แรกรูปด้านบนนะคะ อันนี้เราจะเรียกเขาว่าเทียนอันเหมินนะคะ เป็นประตูที่จะเดินเข้าสู่ สักครู่นะคะ เป็นประตูที่จะเดินเข้าไปสู่พระราชวังนะคะ ที่คนจีนเขาเรียกว่าเทียนอันเหมิน เป็นพระราชวังเก่าแก่ของประเทศจีนนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางมากนะ อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนจีนนิยมไปเที่ยวมากนะคะ ต่อไป รูปที่สอง รูปที่สองก็คือเอ่อเป็นรูปเมืองนะคะ เป็นตึกของเมืองปักกิ่งนั่นเอง ดูลักษณะตึกของเขานะคะ นักเรียนเป็นยังไงคะ ทันสมัยมากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ช่างไห่ ช่างไห่ เซี่ยงไฮ้นะคะ เมืองเซี่ยงไฮ้ มาดูรูปเมืองเซี่ยงไฮ้กันนะคะว่าเป็นยังไง นี่ อันนี้ที่เราชื่อเคยเล่าให้ฟังว่าเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นหอไข่มุกนะคะ เขาจะเรียกชื่อว่าหอไข่มุก ก็คือที่เป็นหอเป็นลักษณะกลมๆ มีกลมๆสองวงอันเนี้ยนะคะ แล้วก็มีตึกที่มีชื่อเสียงมากก็คือด้านซ้ายมือ ตึกนี้ก็จะสามารถที่จะเอ่อออกแบบมาสำหรับตอนที่แผ่นดินไหวอย่างเงี้ย ด้านล่างตึกอ่ะเขาจะมีแบบเป็นสามารถสไลด์ได้นะคะ ตึกก็จะสไลด์ไปสไลด์มา ตึกก็จะไม่ถล่มนะคะ ต่อไปรูปด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปเมืองของเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่ชาวต่างประเทศหรือแม้แต่คนจีนเอง ถ้าเกิดไปเที่ยวก็นิยมจะไปเที่ยวที่เมืองตรงนี้นะคะ เพราะว่าสวยงามมากนะคะ เป็นเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำเลย ต่อไปนะคะ เซี่ยงกัง เซี่ยงกัง นี่แปลว่าฮ่องกงนะคะ อันนี้รูปเมืองฮ่องกงค่ะ ฮ่องกงก็จะเป็นเมืองที่ช้อปปิ้งนะคะ คนชอบไปช้อปปิ้ง แล้วก็ไปไหว้พระตามวัดต่างๆนะคะ แล้วก็มีสถานที่ที่มีชื่อเสียงมากๆอีกที่หนึ่งนั่นก็คือฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นั่นเองนะคะ เป็นสวนสนุกเนาะ ต่อไปนะคะ ม่านกู่ ม่านกู่ กรุงเทพนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นรูปวัดพระแก้ว แล้วก็ด้านล่างเป็นถนนข้าวสารเนาะ ที่ฝรั่งชอบไปเดินนะคะ ต่อไปค่ะเคอเลอร์ เคอเลอร์ โคราชนะคะ อ่า นี่บ้านเราเอง โคราชนะ โคราชเมืองหลวงแห่งอีสานนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นรูปพิมายเนาะ ต่อไปนะคะ ตุ้ยขว้า ตุ้ยขว้า แปลว่าบทสนทนานั่นเองนะคะ สำหรับบทสนทนาในบทที่สามนี้ก็จะไม่ยากนะคะ จะแค่สั้นๆนิดเดียวเองนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสี่ประโยคด้วยกันนะคะ ถามกันไปถามกันมานะคะ ลองมาฝึกกันนะคะ A นะคะ พูดว่านักเรียนดูตรงหมายเลขหนึ่งนะคะ พูดว่า你家在哪儿你家在哪儿คำว่าหนีแปลว่าคุณ 家แปลว่าบ้าน 在อยู่ที่ 哪儿ไหนนะคะ บ้านของคุณอยู่ที่ไหนนะคะ บ้านคุณอยู่ที่ไหนนั่นเอง B ก็ตอบว่า我家在北京หมายเลขสองนะคะ我家在北京我แปลว่าฉัน家แปลว่าบ้าน在แปลว่าอยู่ที่นะคะ แล้วก็ปักกิ่งนะคะ 北京บ้านฉันอยู่ที่ปักกิ่งนะคะ ต่อไปดูที่หมายเลขสาม เมื่อเมื่อกี้ B อ่ะเป็นคนตอบแล้วใช่ไหมคะ บอกว่าบ้านฉันอยู่ที่ปักกิ่ง แล้ว B ก็ถามเพื่อนกลับบ้างนะคะ ด้วยประโยคเดียวกันกับที่ A พูดประโยคแรกเลยว่า你家在哪儿你家在哪儿บ้านคุณอยู่ที่ไหนนะคะ ต่อไปประโยคที่สี่ อันนี้ A เป็นคนตอบ ตอบว่า我家在呵勒我家在呵勒บ้านฉันอยู่ที่โคราชนั่นเองนะคะ อ่ะเราลองมาออกเสียงตามเหล่าชื่ออีกรอบนึงนะคะ你家在哪儿我家在北京你家在哪儿我家在呵勒อ่า อันนี้เราชื่อก็แปลไว้ให้นะคะว่าในแต่ละประโยคแปลว่าอะไรบ้างนะคะ ประโยคที่หนึ่ง A ถามว่า你家在哪儿บ้านคุณอยู่ที่ไหน B ตอบว่า我家在北京บ้านฉันอยู่ที่ปักกิ่ง B ถามกับ A ว่า你家在哪儿บ้านคุณอยู่ที่ไหน A ก็ตอบว่า我家在呵勒บ้านฉันอยู่ที่โคราชแค่นี้เองนะคะ เวลาที่นักเรียนสอบสนทนานะคะ เราซื้อก็จะให้นักเรียนเลือกว่าจะเป็น A หรือเป็น B ดังนั้นสมมุตินักเรียนเลือกได้แล้วว่าเป็น A นักเรียนก็จะได้พูดแค่สองประโยคนะคะ นั่นก็คือประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สี่ ถ้านักเรียนเลือกเป็น B นักเรียนก็จะได้พูดแค่สองประโยคเช่นเดียวกัน นั่นก็คือประโยคของบรรทัดที่สองกับประโยคบรรทัดที่สามนะคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเนาะสำหรับบทนี้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็มีบทเรียนมาให้นักเรียนเรียนกันแค่นี้เองนะคะ เพราะว่าบทเรียนจริงๆแล้วของเราเนี่ยบทนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เราชื่อก็จะขอฝากให้นักเรียนที่หยุดอยู่บ้านทุกคนนะคะ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ย เรามีชีตกันอยู่แล้วเนาะ ชีตบทที่สามเป็นชีตอันเก่านะคะ ก็ให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเปิดมาเปิดโรงเรียนมาเมื่อไหร่นะคะ เราเจอกัน เราชื่อก็จะมาขอตรวจดูนะคะ ความถูกต้องนะคะ นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยไหมนะ แล้วก็เราชื่อจะมีวิธีนะคะในการสอบของนักเรียนในคาบเรียนวันศุกร์เนี่ยที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เจอกันเนาะเราอ่ะก็จะอาจจะให้นักเรียนวิดีโอคอลมาสอบกับเราชื่อนะคะ เดี๋ยวเราชื่อจะนัดอีกทีหนึ่งโอเคงั้น今天就到这下课再见วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เลิกเรียนแล้วนะคะ บ๊ายบาย